AI จะเป็น bubble หรือเปล่า ซึ่งไม่มีใครทราบ นะ bubble มันจะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อมันแตกไปแล้ว
ใช่ครับ
แต่แน่นอนมันมีอาการ
Microsoft ในช่วงเวลานั้นเนี่ยปรับตัวเพิ่มขึ้น 68% นะพี่ในปี 1999 Cisco 131% ตัว Intel 40% ปี 2023 ผมต้องบอกพี่นะ Nvidia 239%
นั่นคงเป็นเหตุผลที่ <laughs> ทำให้คนรู้สึกว่าอะไรที่มันเกิน 100% เนี่ย
ใช่ครับ
มันจะเป็น bubble หรือเปล่า
ใช่
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับสำหรับ Shareman EP นี้นะครับ ยังถือว่าเป็น EP ต่อเนื่องนะครับโบ๊ทยังอยู่กับเรานะครับ โดยที่ใน EP นี้เนี่ยอยากจะมาให้ความรู้แหละเรื่องของ การเปรียบเทียบระหว่าง Bubble ที่เคยเกิดขึ้นในช่วงปี 2001 ซึ่งเขาเรียกว่า .com Bubble นะครับ กับรอบนี้เนี่ยซึ่งหลายคนมีความกังวล ว่าจะเป็น AI Bubble หรือเปล่านะครับเดี๋ยวใน Shareman EP นี้เนี่ยเราจะมา หาหรือวิเคราะห์ดูนะครับว่าความเสี่ยงหรือโอกาสเนี่ยมันมากมันน้อยแค่ไหนนะครับ โดยที่ในจุดเริ่มต้นเนี่ยผมว่าคงต้องเล่าก่อนแหละว่า Bubble ที่แล้วเนี่ยผมเชื่อว่าหลายคนอาจจะเคยได้ฟังจากหลายรายการเนาะแต่ว่าสำหรับ Shareman เราอาจจะหยิบประเด็นหลักๆที่เป็นแกนที่เชื่อว่าน่าจะเป็นจุดเริ่มต้น ของ Bubble หรือเป็นข้อสังเกตที่ท่านผู้ชมจะนำมาใช้ในชีวิตประจำวันได้เพราะวันนี้เรากำลังบอกว่า AI จะเป็น Bubble หรือเปล่าซึ่งไม่มีใครทราบ นะ Bubble มันจะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อมันแตกไปแล้ว
ใช่ครับ
แต่แน่นอนมันมีอาการนะโบ๊ทเล่าให้ฟังหน่อย ว่าใน 2001 เนี่ย ผมว่าเริ่มที่หุ้นเลยเพราะว่าผมว่ามันง่ายดี
ครับ
หุ้นอะไรบ้างในปี 2001 ที่เรามองว่าเขามีราคาที่ตกหนักๆในช่วงเกิดวิกฤต
ครับ ในช่วงของปี 2001 เนี่ยนะครับก็จะมีหุ้นทั้งหมด 3 ตัวนะพี่ในช่วงเวลานั้นตัวที่เราเห็นอยู่ในปัจจุบันนี้ยังไม่ค่อยเกิดนะครับก็อย่างNVIDIA เนี่ยเกิดปี 1993 นะพี่ก็อาจจะเรียกว่าอยู่ในช่วงต้นๆนะพี่ยังไม่ได้เป็นบริษัทใหญ่ใช่ครับแล้วก็ในส่วนของตัว
ยัง ไม่โต
Meta นี่ก็เพิ่งมานะพี่ในช่วงเวลานั้นมีอยู่ 3 บริษัทก็คือ Microsoft Cisco แล้วก็ตัว Intel นะครับพี่
ซึ่งทั้ง3บริษัทนั้นปัจจุบันยังอยู่
ยังอยู่แล้วก็ 2 บริษัท Intel กับ Cisco ยังหาไปจุดเดิมตอน bubble ตอนนู้นยังไม่ได้เลย
หมายถึงราคา
ใช่ครับ
ยังไม่กลับไปที่เดิม
มีแค่ Microsoft นะครับพี่ที่ราคากลับไปละนะครับพี่
อืมครับ
ครับ
ก็คือมี Microsoft มี Intel มี Cisco System นะฮะ Microsoft นี่เรารู้จักอยู่แล้ว
ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับ
Intel นี่ทำพวก
Intel ทำชิปเหมือน
ชิป
AMD นะครับพี่
อ่า แล้วก็ Cisco
แล้วก็ Cisco นี่ทำ Networking พวกอุปกรณ์ใช่ครับ
พวกระบบอุปกรณ์ต่างๆ พวกโทรศัพท์พวกอะไรต่างๆนะซึ่ง 2รายเนี่ยยังไม่กลับไปที่เดิม
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
แต่ Microsoft นี่น่าจะได้อานิสงส์จาก
ใช่ครับใช่ครับ
AI มั้งเลยกลับไปที่เดิม
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
แต่เรากลับไปดูก่อนว่า 3 บริษัทนี้ตอนนั้นเนี่ยที่ราคาตกหนักๆเนี่ย เดี๋ยวโบ๊ทช่วยบอกหน่อยมันตกหนักแค่ไหนแล้ว อาการอะไรบ้างที่มันเป็นเหตุผลที่ทำให้เขาเนี่ยตกหนักขนาดนั้น
ครับในช่วงเวลาก่อนหน้าที่จะเกิด bubble นะพี่ราคาหุ้นของบริษัท3บริษัทเนี้ยพี่ Microsoft Cisco นะครับแล้วก็ Intel เนี่ยมีการปรับตัวเพิ่มขึ้นมานะครับพี่อยู่ดูอย่างตัว Microsoft ในช่วงเวลานั้นเนี่ยปรับตัวเพิ่มขึ้น 68% นะพี่ในปี 1999 นะพี่
ตีนั่นคือ1ปี
คือ 1 ปีครับแล้วก็
อืม
Cisco 131%
อืม
นะพี่แล้วก็ตัว Intel 40%
อืม
นะพี่
เอาจริงๆวันนี้เราเห็นบางตัวขึ้นเร็วกว่านั้นนะ
ปี 2023 ผมต้องบอกพี่นะ Nvidia
นั่นคงเป็นเหตุผลที่
239%
ทำให้คนรู้สึกว่าอะไรที่มันเกิน 100% เนี่ย
ใช่ครับ
มันจะเป็น bubble หรือเปล่าผมว่าเป็นคำถามที่แฟร์แต่ต้องกลับไปถามว่า
ใช่ครับใช่ครับ
มันต่างกรรมต่างวาระนะราคาหุ้นดัชนีตลาดก็ไม่เหมือนกัน
ครับพี่ครับ ครับพี่ครับ
แต่วันนั้นเนี่ยขึ้น 100% นี้อาจจะเยอะมากแล้ว
ใช่ครับ
สำหรับณ
ในช่วงเวลานั้นใช่ครับใช่ครับ
เศรษฐกิจนั้น แล้วมันมี indicator ตัวอื่นไหม
ตัว indicator ตัวที่2ที่ดูเหมือนจะเป็นความเสี่ยงนะครับพี่ก็คือตัว PE
อืม
นะครับต้อง 40 up ทุกตัว นะพี่อย่างตัว Microsoft ในช่วงเวลานั้นเนี่ย PE 51 เท่า
ขึ้นเยอะ PE ก็ต้องแพงไปก็แสดงว่ากำไรวิ่งไม่ทัน
ใช่ใช่ ใช่ครับ
อืม
Cisco 99 เท่า
โอ้อันนี้สูง
ใช่ครับแล้วก็ตัว Intel 40 เท่า
สูง
นะพี่ถามว่าแล้วในหุ้น Magnificent Seven เนี่ยเราใช้ของปี 2024-25 เนี่ย
อืม
ถามว่า valuation มันอยู่ที่ตรงไหนนะครับพี่จริงๆก็ต้องตอบนะว่าเฉลี่ยมันอยู่ที่ 27 เท่า
เกือบ
ก็ต่ำกว่าในช่วงเวลาดังกล่าว
ประมาณเกือบครึ่ง
ใช่ครับใช่ครับมีอาจจะไปถ่วงที่ตัว
ประมาณเกือบครึ่ง
Amazon กับตัว Tesla คำถามเลยก็คือแล้ว Nvidia หายไปไหน
อืม
จริงๆแล้ว Nvidia เนี่ยพี่กำไรเขาโตดีมากๆจนทำให้
อืม
valuation ของเขาเนี่ยกำไรเนี่ยเขาโตดีกว่าราคาที่มีการปรับตัวเพิ่มขึ้นมา
คือกำไรโตเร็ว
กว่าราคาที่ปรับ
กว่าราคาที่ขึ้นเพราะ PE มันก็ไม่สูง
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับ
อ่า เพราะ
หลายๆคนก็ชอบมองพี่มองสมมติว่าพี่อยู่ในปีที่แล้วนะสมมติว่าพี่อยู่ในปีหน้าแล้วพี่มองกลับมาในปีนี้พี่จะรู้สึกว่า Nvidia ไม่แพงแต่ประเด็นมันคือพี่ไปเทียบตอนที่ราคามันขึ้นมาแล้วพี่ไปเทียบตอนที่เขายังไม่มี
อืม
AI
อืม
มันก็เลยแพงใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่ามันคนละมิติกัน
อ่า อ่ะเราจะแชร์ให้ท่านผู้ชมฟังว่าเราดูยังไงก็คือว่า เอากลับไปตอน2001 ก่อนว่าเราทราบแล้วหุ้นขึ้นเยอะมาก
ครับ
แล้วก็ PE เขาสูง
ใช่ครับ
มันก็เป็นอาการที่บอกว่าราคาขึ้นเร็วกว่ากำไร
ครับ
PE ก็เลยสูง คราวนี้กำไรเขาขึ้นยังไง
ครับกำไรในช่วงเวลานั้นเนี่ยก็ปรับตัวเพิ่มขึ้นดีนะพี่แต่เพียงแค่ว่าเวลาเราพูดถึง bubble อะพี่เมื่อกี้พี่บอกก่อนเข้ารายการว่า
อืม
ตัวโลกความจริงกับความคาดหวังเนี่ยมันแตกต่างกันเนี่ยมันทำให้เกิด
อืม
bubble ได้
อืม
นะพี่แล้วสมมุติถ้าเรามองดูเรื่องเกี่ยวข้องกับความคาดหวังของ Microsoft ในช่วงเวลานั้นนะพี่เขาคาดหวังไม่ได้เยอะหรอก
อืม
16% ต่อปี 2-3 ปีติดต่อกันอะไรเงี้ย จริงๆผลปรากฏว่ามันออกมาเพียงแค่ 10%
อืม
นะพี่ Cisco ตอนนั้นเนี่ยหุ้นมันหวือหวามากนะพี่คนก็คาดกำไร 39% ต่อปีนะครับออกมาจริง 11% นะพี่แล้วก็
อืม
Intel คาดที่ 16% ต่อปีนะครับออกมาคือติดลบ 5% แสดงว่าช่วงเวลานั้นน่ะมันเหมือนมันมีความคาดหวังผสมกับราคาที่มีการปรับตัวเพิ่มขึ้นมาแต่ความเป็นจริงอ่ะมันไม่ได้มาพร้อมกับตัวกำไรไงพี่ใช่ไหมครับอันนั้นเนี่ยความคาดหวังในปี
อืม อืม
2024 ของตัวหุ้น Magnificent Seven เนี่ย รวมๆเนี่ยพี่ด้วยค่าเฉลี่ยนะมันเติบโตประมาณสัก 12% ถามว่าเยอะไหมผมว่า
อืม
12% ไม่ได้เยอะมากนะพี่ถ้าเทียบกับสิ่งที่เขาให้มานะพี่แล้วสิ่งที่ดูเหมือนจะเป็นภาพ
อืม ความเป็นไปได้
ความเป็นไปได้เนี่ยคือผมว่ามัน
อืม
achievable
คือ 12% เดี๋ยวต้องกลับไปที่
นะครับ
keyword ก่อนว่า การที่ราคาหุ้นมันตกมาแล้วเราเรียกว่ามันเป็น bubble เนี่ย เพราะว่าหนึ่งราคามันสูง ผมว่าทุกคนทราบราคาสูงนี้ทุกคนกลัว และที่สำคัญที่สุดคือกำไรที่ตลาดเขาคาดกันไว้เนี่ย มันสูงกว่าความจริงเยอะ ซึ่งต้องยอมรับว่าในอารมณ์ของปี 2001 เนี่ยมันคือช่วงที่ เราใช้คำว่า .com ใช่ไหม ก็คือแปลว่าอะไร เป็นเทคโนโลยีใหม่ เป็นเรื่องที่จะสร้าง demand ใหม่ เป็นเรื่องที่จะทำให้ผลประกอบการของหุ้นนี้มันเติบโต อันนี้เป็นความคาดหวัง ซึ่งก็เหมือนวันนี้ที่เราบอกว่าเดี๋ยว AI ก็จะทำให้กำไรเติบโต
ใช่ครับ ใช่ครับ
แต่ตลาดอาจจะคาดสูงเกินไป พอสูงเกินไปปุ๊บ บริษัททำกำไรไม่ได้ ตามคาด ราคาก็เลย แล้วราคามันสูงมากๆด้วย เมื่อกี้เราพูดกันถึง
ใช่ครับ
PE เนี่ยบางตัว 99 เท่าเนี่ย มันก็เป็นเหตุผลที่ทำให้หุ้นเนี่ยตกลงมา อันนี้ผมว่าเป็น keyword ก็คือว่าพูดง่ายๆคือสิ่งที่เราจะสังเกตว่ามันจะเกิด bubble หรือเปล่า หรือเรียกว่าจะเกิดว่าราคาหุ้นจะ crash หรือเปล่าเนี่ย ก็คือต้องดูว่าไอ้กำไรที่ตลาดเขาคาดกันไว้เนี่ย กับความเป็นจริงมันห่างกันไหม นั่นคือข้อที่ 1 ข้อที่ 2 คือ แล้วราคา ของหุ้นตัวนั้นเนี่ยมันสูงเกินกว่าสิ่งที่ควรจะเป็นด้วยหรือเปล่า
ครับ
นะถ้ามันมี 2 สิ่งนี้ผสมกัน ผมพูดอย่างนี้เพราะอะไร เพราะว่าเดี๋ยวเราจะมีเคสปัจจุบัน ซึ่งมันเกิดความผิดหวัง แต่มันไม่ได้ทำให้เกิด bubble เพราะว่าราคามันไม่ได้สูง มันก็ไม่เกิด
ครับ
bubble ได้ไอ้ผิดหวังเนี่ยมันผิดได้
อืมครับ
แต่อย่าผิดหวังในจังหวะที่ราคาเนี่ยมันอยู่สูงเกินความเป็นจริง อย่างเช่น Cisco System เป็นต้น
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับ
คราวนี้ไม่แน่ใจเมื่อกี้โบ๊ทพูดไปหรือยังว่าแต่ละตัวนี้ลงสักกี่เปอร์เซ็นต์นะ
30-60% Intel ปี
อืม
2000 เนี่ยลงไป 27%
27%
Cisco ลงไป 29
อืม
นะพี่แล้วก็ตัว Microsoft ลงไป 63
อืม
ครับ
ซึ่งถ้าย้อนกลับไปวันนั้นก็อาจจะเยอะมาก
ใช่ครับ
สำหรับสถานการณ์วันนั้นวันนี้เราท่านผู้ชมฟังอาจว่า
ใช่ครับ
20% นี้เดี๋ยวนี้วันเดียวก็เห็น แต่ว่ามันต่างกรรมต่างวาระนี่ห่างกันไป
ครับ
20 กว่าปีแล้ว
ครับ
อ่ะคราวนี้ผมว่าเราสรุปสั้นๆตรงนี้ได้เลยว่า .com bubble เนี่ยมันเกิดจากความผิดหวังแหละ
ใช่ครับ
นะความผิดหวังแล้วก็
ใช่ครับ
valuation ที่มันสูงเกินไป
ครับ
อันนี้คือจุดอ่อนที่ต้องระวัง
ครับ
มาหาคำตอบกันในรอบนี้ว่าแล้ว AI เนี่ย จะเป็น bubble หรือเปล่า
ครับจริงๆถามในมุมผมนะพี่คือถ้าต้องย้อนไปในช่วงของปี 2000 นะพี่เราก็อาจจะไม่ได้เห็น use case business case นะพี่หรือว่าแอปพลิเคชันต่างๆที่เอามาใช้งานบนโลกอินเทอร์เน็ตได้มากนักในช่วงเวลานั้นนะพี่มันก็เลยทำให้เราอาจจะเห็นสิ่งที่เรียกว่าการลงทุนเมื่อเทียบกับตัวเงินที่เขาได้มาเนี่ยหรือว่าตัว
อืม อืมอืม
CAPEX to cash flow from operation เนี่ยช่วงเวลานั้นเนี่ยมันอยู่ที่ประมาณสัก 26%โดยค่าเฉลี่ย
อืมอืม
ก็ถือว่าไม่ได้เยอะมากนะพี่แต่ถ้าเรามองดูในคราวนี้เนี่ยนะพี่ CAPEX to cash flow from operation เนี่ยมันอยู่ที่ 60% แสดงว่าทุกคนรู้แล้วพี่ว่าเขาต้องลงทุนอะไรเพื่อ growth ในอนาคตข้างหน้าแต่เพียงแค่ว่า growth ที่มันกำลังจะมาเนี่ยมันก็คงจะถูกขับเคลื่อนด้วย AI
อืม
ถามในมุมผมเนี่ยผมว่าผมอาจจะยังไม่ได้เห็น bubble นะพี่ บน AI ในช่วงปีนี้
อืม
นะพี่แต่แน่นอนนะพี่คือสมมติถ้าราคามันไปเรื่อยๆแล้วสุดท้ายมันก็จะกลับมาเรื่องเดิมพี่ว่าถ้าทุกอย่างเป็นเรื่องวัฏจักรคนใช้งานน้อยลงเศรษฐกิจไม่ดีผมว่าสุดท้ายอ่ะยังไงมันก็กลับสู่สภาวะปกติแน่นอนแต่เพียงแค่ว่าช่วงปี2ปีนี้ผมอาจจะยังไม่ได้มองเห็นภาพว่า AI เป็น bubble นะครับและที่สำคัญเลยคือผมแค่มองว่าตัว NVIDIA อย่างเงี้ยที่หลายๆคนมองนะครับพี่ว่าตัว valuation 80 เท่า 90 เท่าบ้างผมว่ามันอยู่ต่างกรรมต่างวาระเหมือนกันนะพี่คือพี่เอากำไร ในปีที่มันยังไม่มี AI มาเทียบกับราคาที่มันมี AI เนี่ยบางทีมันก็ไม่สามารถจะ compare กันเป็น Apple Apple ได้
อืมอืม อืม
นะพี่สมมติถ้าพี่บอกว่าพี่อยู่ตอนปลายปีแล้วพี่เอากำไรของปี 2024 มาเนี่ยผมว่าอันเนี้ยอาจจะดู make sense กว่านะครับ
คือ โดยสรุปงี้คือโบ๊ทกำลังจะบอกว่ารอบเนี้ย ซึ่งเดี๋ยวช่วยพี่สรุปกันคือถ้าพี่เอาแกนเดิมนะแกนเดิมคือหนึ่งความคาดหวังจะผิดหวังไหม นะสองคือผิดหวังบนราคาที่สูงเกินไปไหม สองเรื่องนี้ เหตุการณ์ในปี 2001 กับเหตุการณ์ในปี 2024 มีความต่าง เอาสองเรื่องนี้ก่อนมีความต่าง
ใช่ครับ ใช่ครับ
มีความต่างเพราะว่า 1 ความคาดหวังในปี 2024 ไม่ได้สูงมาก เทียบกับความจริงที่ทำได้
ถูกต้องครับ ใช่ครับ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 
เพราะ 10 กว่าเปอร์เซ็นต์
ใช่ครับเพราะว่าดูจากผลประกอบการในไตรมาสที่4ทุกตัวก็ล้วนแล้วแต่จะ beat expectation เกือบทั้งหมด
ยัง beat expectation คือดีกว่าที่คาดอยู่นะแปลว่าไม่ได้คาดเกินจริงนะครับแล้วก็
ใช่ครับ ถูกต้องครับ
10 กว่าเปอร์เซ็นต์มันไม่ได้เป็นตัวเลขที่มันเป็น sense ที่เราพอรู้ว่า 10 10% 12%เนี่ยมันไม่ได้ดูเยอะมากนะ
ใช่ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับ
อันที่2คือแล้วราคาหุ้นเนี่ยมันสูงเกินไปหรือยังมันแบกความคาดหวังไว้เยอะไปไหมก็ต้องบอกว่าด้วย valuation ของปี 24 ไม่ใช่ valuation ของปี 23 ก็ไม่ได้สูงเกินไป
ถูกต้องครับ
โอกาสที่จะไปเกิดเหตุการณ์แบบ Microsoft หรือ Cisco System เนี่ยยังไม่เกิด
ใช่ครับ
แม้กระทั่งตัวที่เรารู้สึกว่าขึ้นมา 200% ของราคาหุ้นเนี่ยอย่าง Nvidia ก็ไม่ได้มี valuation ที่สูงขนาด Cisco
ที่สูงเกินไปถูกต้องครับถูกต้องครับถูกต้องครับ
ถูกไหม ประมาณนั้น สุดท้ายเรื่องการลงทุนของ หุ้น 7 บริษัทนี้เนี่ยยังมีการได้กำไรแล้วก็เอาไปลงทุนต่อ หมายความว่าการลงทุนก็คือสร้างผลิตภัณฑ์สร้างบริการ
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับ
สร้างการเติบโต เพราะฉะนั้นเนี่ยมันทำให้รู้สึกว่าผลประกอบการมันยังไม่ได้หยุดตรงนี้
ใช่ครับ ใช่ครับ
มันยังเดินหน้าต่อไปได้
อืมถูกต้องเลยครับพี่ครับ
เพราะฉะนั้นเราคงจะพอเรียนท่านผู้ชมได้ว่า เรายังไม่ได้กังวล เรื่องนี้แต่เรา ได้ เรียกว่ากำหนดเกณฑ์ดีกว่าเนาะวันนี้สิ่งที่ถ้าบอกว่าจะมาแชร์ท่านผู้ชมได้คือดูยังไงดีกว่าว่ามันจะ bubble ก็คือดู2เรื่อง
ใช่ครับ
ก็ดูความคาดหวังอย่าให้มันคาดหวังสูงไป เมื่อเทียบความจริงอันที่2คือ หุ้นทั้ง7บริษัทเราต้องติดตามอย่างใกล้ชิดว่าจะต้องไม่ซื้อขายกันบนราคาที่มันสูงเกินความเป็นจริงเพราะฉะนั้นถ้า2อันนี้อยู่ในจุดที่สมดุลเนี่ยโอกาสที่มันจะเกิดสิ่งที่เรียกว่าเป็น bubble เนี่ยมันก็น้อยลงไปเยอะ
ครับ
เราคงไม่ฟันธงว่ามันไม่เกิดแต่มันยังไม่มีสัญญาณว่าจะเกิดบนเงื่อนไข2ข้อซึ่งเป็นเงื่อนไขสำคัญ
ครับ
ถูกไหมประมาณนี้
ใช่ครับแล้วสมมติถ้าในกรณีนิยามของคำว่า Bubble ในความหมายที่อาจจะไม่ได้ลิงก์กับ Tech Bubble หรือว่า Magnificent Seven ในมุมพี่นี่พี่คิดยังไงครับ
คือ bubble เนี่ยเวลาคิดเนี่ยพี่จะคิด ง่ายๆนะก็คือราคากับมูลค่าที่มันเหมาะสมเห็นราคาที่ดิน เราเห็นราคาพวก
ครับ
ช่วงก่อนหน้านี้ก็มีแบบนาฬิกาบ้างมีอะไรบ้างคือสินทรัพย์ทุกอย่างอะครับ ถ้าราคามันสูงเกินกว่ามูลค่าที่มันควรจะเป็น
ครับ
มันคือ bubble เพราะฉะนั้นเวลาเราวิเคราะห์ หุ้นหรือกลับไปที่หุ้นเทคโนโลยีหรือหุ้นกลุ่มอะไรก็แล้วแต่เนี่ย มันคือหน้าที่ของนักวิเคราะห์ที่ต้องประเมินมูลค่าที่เหมาะสม
ครับ
ถูกไหมถ้าราคามันสูงกว่ามูลค่าที่เหมาะสมมากๆเมื่อนั้นแหละ มันคือความเสี่ยงของ bubble ซึ่งมันเกิดได้ ทุกสินทรัพย์เนาะ
ใช่ครับ
ไม่ได้เกิดเฉพาะ
หุ้นกลุ่มเทค
หุ้นใช่ไหมเราเคยเห็น bubble ในอสังหาริมทรัพย์
ครับ
ในอเมริกา ในญี่ปุ่น
ครับ
ในจีน อันนี้เป็นคำนิยามที่ผมคิดว่า simple ง่ายๆ ซึ่งเคยพูดไปแล้วใน Shareman นะไปติดตามดูได้ว่า ราคากับมูลค่ามันต่างยังไง ครับก็คุยกับโบ๊ทมา 2 EP แล้วนะครับ EP นี้ก็มาปิดกันด้วยเรื่องของความเข้าใจว่า bubble มันเกิดขึ้นเพราะอะไรในเชิงของเทคโนโลยีนะครับเราก็หวังว่าท่านผู้ชมจะเข้าใจนะทั้ง bubble ในเทคโนโลยีแล้วก็ bubble ในราคาสินทรัพย์ ทั่วๆไปนะครับหวังว่า EP นี้จะเป็นประโยชน์อีกครั้งหนึ่งสำหรับท่านที่ติดตาม Shareman นะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe ด้วยแล้วก็พบกันใหม่ใน EP หน้านะครับ EP นี้ก็ลาไปก่อน สวัสดีครับ